สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้มาพ้อกับกระแตน้อย
สวัสดีครับ
Channel กระแตน้อยได้ตำกุ้งสองสีพี่น้อง สองสีคือหยัง มีดิบกับสุก ก็เลยเป็นสองสีพี่น้อง อ่ะได้ผักกับผักแก้มกับผักบุ้งกับผักกาดหอม ตั้งนะ
ผักอันกาดกรอบครับทางนี้
เอาเอาคนละผัก เอามาแซ่บๆนำกันค่ะ
อ่ะอ่ะครับ ลองสดเบิ่งครับ
ใส่สุดกัน
อื
กระแตน้อยขออนุญาตใส่มือเด้อพี่น้อง
ม เข้มข้นขนาดเลยครับ
อืม กุ้งสุก อืม หน่อย ขึ้นมานะ อืม ใส่กระเทียมโทนพร้อม เป็นไง เดี๋ยว
ฝีมือยังบ่ตกยังคือเก่าอยู่ครับ
ใส่เส้นบักหุ่งพร้อม อืม ได้ยอดผักบุ้ง บีบบักนาวใส่น้ำก่อน <laughs> อืม น้ำมันหุงอยู่ทางเลย <laughs> อืม ข้างใต้มีเส้นข้าวปุ้นนำพี่น้อง แต่หน่อยเอาเส้นข้าวปุ้นใส่พร้อม อืม ดีดตาซะ อืมผักกาดหอม ผักอยู่ในสวนกระแตน้อย เบิดแล้วพี่น้อง ปลูกใหม่ แต่ช่วงนี้ฝนตกค่ำ
โอ้ครับเส้นข้าวปุ้นขอโทษขออภัยนะครับเนาะ มันจะใส่มือมันจะใส่ช้อน <laughs>
กระแตน้อยถนัดใช้มือยุบพี่น้อง
ตัวมันงามครับ
ตำมาสวดถาดเลย ตอนตำคิดว่าจั่งใด
หืม
ย้านบ่อิ่มบ่ <laughs> ใส่มาเต็มถาดเลย อืม ผักบุ้งยำกรอบกรอบกรอบ
โอ้ เส้นข้าวปุ้นครับ
กระเทียมโทนพร้อม
เส้นข้าวปุ้น
เส้นข้าวปุ้นเอาไว้ ข้างใต้ อืม มื้อนี้ตั้งแดดเอาเนาะ
แดดเอาฝนสิตกบ่นี่
ว่าหั้นก็ฮ้องฮึมๆมาอยู่ คือฝนสิตก
ว่านก็ตกอยู่เลยครับพุ่น
ว่ามันตกแรงเนาะ
ยุบลงครับ อืมกลมกล่อมดีขนาดครับ นวดเอาจนถึงคนนะครับเนาะ
เสียงจักจั่นฮ้อง
อืม เอามาป่นกันเนาะจักจั่นนี่เนาะ <laughs>
เอาไว้ให้มันฮ้องซะ <laughs>
เอาบรรยากาศเสียงจักจั่นฮ้องนำครับมื้อนี้ เสียงนกเขาบ่มีครับเสียงนกกระจั่นแทน
วานนี้ฝนตกแรงกลางคืน กบอยู่ในกระชังกระแตน้อยออก ไปอยู่ในไร่นาเพิ่น ไร่นาฝนตกมาใส่น้ำ น้ำมันหลาย ได้ไปงมเอามาขังไว้คือเก่า
เพื่อนนี่จับได้สองสามตัวครับเพื่อน <laughs> จับมาแบบหม้องเก่า บ่ได้ปิดนะครับ มันเลยออกได้
อิหยังเพิ่นว่าฝนตกมาใหม่มัน
อืม
ออกหาน้ำใหม่หั้นนะ
ทางอุบลครับอำเภอเขมราฐฝนตกแรงครับเมื่อวาน โอ้น้ำจนหุ่งหมดครับ ถ้ามันเดือนหกก็มันตกกาได้นะครับ อันนี้เป็นเดือนสี่เดือนห้าแล้วเนาะ
อืม มันคือ
อืม อืมแดดเริ่มส่องแล้ว <laughs> มันมานั่งอยู่ห่มอยู่นะครับ
บ่เอาบ่กระเทียมโทน
เอาอยู่
อืม
อืมโอ้เส้นข้าวปุ้น อืม
อืม จักจั่นฮ้อง ฮ้องงนแล้วก็ คือฝนสิตก
ย้านแม่นเวลาเก่าอยู่ครับ ตอนประมาณบ่ายสองบ่ายสามมันตกเมื่อวานครับ
อืม ตกช่วงบ่าย อืม กินอยู่ท้องก็จ้อออกไป <laughs>
พักเบิดแล้วบ่ทันพัก
อืมเอาบ่
เอาเลยเนาะ ผักเอาไว้นำอยู่ครับผักก็ได้ ขอบคุณครับ
เอาผักเพิ่ม
<laughs>
อืม
อิหยัง อิหยัง เสียงลมบ่ <laughs>
เสียงคือลม ลมแรงลมคือฝนสิมาพี่น้อง อืม
เมื่อวานฝนตกบ่ค่อยลมแรงปานใดครับเมื่อวานโอ้ติตกดีขนาดครับ บ้านผมเอิ้นฝนตกนิ่งนะครับ ภาษาอีสานเนาะครับเนาะ <laughs>
อืม
เอาเลย
ตอนพริก ตอนพริกมากองอยู่เทิงกระแตน้อย
<coughs> มาหยิบตอนพริกเด้อเจ้า อืม นะ
คอปเตอร์บินส่วนหน้าส่วนหลังอยู่
พี่น้อง บอกเบากำว่าเห็นเบากำใน TikTok ผมไม่ได้เล่น TikTok นะครับเด้อบอกพี่บอกน้องอีกเทื่อนึงนะครับเนาะ อ่าอ่าผมจำ อืมลมมาแล้วครับ <laughs> ข่าวแล้วเจ้าฝนตกน้ำเนี่ย
<laughs> สิกินบ่แล้ว
ช่วงกับพายุเขานะครับเนาะ
อืม
หืม
เอาเส้นข้าวปุ้น
เบิ่งครับลองเป็น นะครับโอ้ยพี่น้องมันนะครับเนาะ อืม มันออกเป็นหวานๆนะครับ มันหวานนิ่มๆ กินง่ายนะครับ
ลืมบอกรสชาติแล้ว <laughs> กินจนจะแล้วแหล้ว
<laughs> เดี๋ยวพี่น้อง <laughs> กินกันทีแล้ว
เนื้อเด้งๆหวานๆพี่น้อง <laughs> เนื้อเด้งนุ่มหวาน
ฝนก็สิมาเพราะฝนนะครับ
อืม เป็นไรพี่น้อง
ฮะอืมเผ็ดบ่
เผ็ดอยู่
เจ้าได้ตำเอง แต่หน่อยเราก็ค่อยเริ่มกินเผ็ดไปเรื่อยๆครับให้มันชินเนาะครับเนาะ ค่อยกินไปเรื่อย
แต่ว่าที่จริงก็แบ่งเป็นสองทางคือเก่า แต่ว่าเอาเคี่ยวๆโฮมกันพี่น้อง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
อืม ผักกาดหอมเพิ่ม ทางนั้นเดี๋ยวเอาเพิ่มบ่
เอาดู มาจัดการดู
เบิดก็คือพอ
อืมขอบคุณครับ
เพราะว่าเบิด <laughs> ถาดหนึ่ง เบิดพี่น้องผัก อืม ผักห้อง <laughs> บ่แม่นตอนหยังผักห้องถาดพี่น้อง
เมียเมียเคลียร์แต่นี้มาให้ครับเมียใจดีขนาดนี้ครับ <laughs> เคลียร์กุ้งตัวนี้มาให้ครับ
กระแตน้อยเอาสุกดอก อืม ใส่มะนาว อืม
อืม
มันเป็นข้าวปุ้นพร้อม
อืมอืม อืม โอ้เหมือนสิบ่เบิดเด้อครับเผ็ดครับ <laughs> สร้างหิวนะครับ โอ้ขอโทษขออภัยเด้อดีดตา <laughs> ดีดตาภรรยานะครับ หือ โอ้ยนี่เสียมโทน
อืม ตำกุ้งแล้วตอนสุดท้ายบ่
อืม ไว้ให้เจ้า
เอาแล้ว
อืมหืม ไว้ให้เจ้า <laughs>
<laughs>
ผักก็พอดีเบิดครับ เหลือตอนบักเขือเด้อครับ <laughs>
อืม เราบ่เอามาตำบักแก
เอามาหืม เดี๋ยวเสียมโทน
อืม มันถือว่าอ่อน อืม เป็นข้าวปุ้นกันยัง อืม แต่ฟังในเพจพี่น้อง
อืม
โอ้
หืม
เหลือที่ชูนะ
ว้า แน่นอนครับ ผมว่ามันสิบ่เบิดครับโอ้ ถ้าหิวผมว่าเบิดครับ <laughs>
ขออยากกินน้ำต้มเนาะ
หืม มื้อนี้ก็แซ่บเด้อครับมื้อนี้ตำ ตำหยังเกาะ
ตำกุ้งสองสี
ตำกุ้งสองสีครับ <laughs> กุ้งมันสิเนื้อมันสิเป็นถ้าตัวสุกนี่ก็สิทำอีกไปอย่างหนึ่งครับตัวดิบมันสิหวานนะครับ
เป็นหยัง
มันออกเป็นหวานๆนิ่มๆครับ <laughs> อืมดิบกับสุกครับ <laughs> เออ
เป็นหยังคือสองสี <laughs> ดิบสีใสแม่นบ่สุกสี
เออ
สีส้ม <laughs>
สีอะสีส้ม ออกสีเหลืองๆจักหน่อยนะครับ
กระแตน้อยก็ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามรับชม ถ้ามักถ้าชื่นชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้กระแตน้อยแหน่เด้อจ้า สำหรับมื้อนี้กระแตน้อยกับบ่าวกำขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ก่อนสวัสดีครับ